เปิดหกหนูน้อยทายาทธุรกิจหมื่นล้าน เกิดมาพร้อมกิจการใหญ่โตเตรียมรับมรดกในอนาคต
When you smile, the whole
น้องๆแต่ละวัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดู ครอบครัวอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ คนที่ หก น้องเรย์ ลูกชายของเนมเกสโนวา นักร้องดังทายาท เอส แอนด์ พี ที่อายุครบหนึ่งขวบเมื่อต้นปีที่ผ่านมา เหมือนเห็นน้องเรเพิ่งคลานได้อยู่แป๊บๆ ตอนนี้กำลังเดินวิ่งคล่องป่อให้พ่อกับปู่ย่ามึนหัว ยิ่งคลิปที่น้องเรส่งเสียงกรีดอารมณ์ดีในอ้อมกอดคุณย่าก็รู้เลยว่าบ้านวาไรตี้มีสีสันเพิ่มมาอีกหนึ่งคน
เย้ <laughs>
ถัดจากลูกของพี่คนโตอย่างพี่เรน คุณย่าก็เห่อหลานชายมาก อุ้มหลานไม่วางเลยทีเดียว เห็นรูปทั้งครอบครัวพร้อมหน้ากันในชุดธีมสีขาวทอง ฉลองวันเกิดคุณย่าแล้วก็แสบตาไม่น้อย เรียกว่าน้องเรเป็นเจ้าสัวตัวน้อยเลยล่ะค่ะ คนที่ห้า น้องเบน ลูกชายบุ้งใบหยก ยิ่งโตหน้าตาก็ยิ่งชัดว่าเหมือนพ่อมาก เหมือนมาจากพิมพ์เดียวกันเลย โดยเฉพาะเวลายิ้ม ยิ่งชัดเจน แต่พอหน้านิ่งเสียเบนกลับไปทรงสุดหล่อแพมเพิร์ดไม่แห้ง ทำเอาพ่อใส่แคปชั่นแซวหนึ่งขวบเป็นหนุ่มแล้วเหรอ ไม่แปลกใจเลยที่ เอฟ ซี จะนึกว่าเสี่ยเบนอายุสี่ขวบ เพราะโตเร็วจนตัวใกล้เท่าพี่ชายแล้ว ลูกชายคนโตอย่างเสี่ยบุญก็กำลังจะเป็นหนุ่ม ส่วนเสี่ยเบนก็ใกล้จะเข้าโรงเรียน โตไวทันกันจริงๆค่ะ คนที่สี่ น้องเควิน ลูกชายคนที่สองของมิว ทายาทคนสวยของนครชัยแอร์ เพิ่งลืมตาดูโลกเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมา โดยมีสามีอย่างสันช่วยดูแลตลอด หลังจากแต่งงานมิวก็มีแผนจะมี baby ให้พ่อแม่อุ้ม เลยได้น้องคูเปอร์มาเป็นคนแรกสมใจหวัง แต่คนเดียวมันเหงา มิวกับซันก็เลยจัดน้องเควินมาเป็นเพื่อนกัน รักน้องตั้งแต่ยังไม่คลอดเพราะชื่อเควิน พี่คูเปอร์ก็เป็นคนตั้งเอง ยิ่งเห็นรูปครอบครัวสี่คนยิ่งใจฟู แต่ละคนยิ้มหวานมีความสุขมาก คนที่สาม น้องกวิน ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของศิริต้ากับกร ที่กำลังจะเป็นพี่ชายอย่างเต็มตัวหลังจากริต้าประกาศข่าวดีท้องลูกคนที่สอง ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวให้ชาวเน็ตได้ตื่นเต้นอีกรอบ เพราะพ่อแม่ลูกรวมตัวกันตัดเค้กก้อนโตลุ้นเพศลูกคนเล็ก จังหวะที่กรลงมือตัดเค้กน้องกวินก็ตะโกนลั่นว่าเป็นผู้หญิง
Would see. 'Cause you're amazing.
พาเอาป้าป้าเฮตามไปด้วย ส่วนพ่อกรก็ไม่รอช้า ก้มไปหอมแก้มเมียด้วยความดีใจทันที โมเมนต์ครอบครัวที่สุขล้นจอเลยล่ะค่ะ คนที่สอง น้องมาคิน สมาชิกคนที่สี่วัยเก้าเดือนของครอบครัวคูหาเปรมกิจ เต้าความรักแก้มกลมได้ที่แถมมีแววหล่อเหมือนพ่อมาตั้งแต่เล็ก ความคูลได้แม่มาเต็มๆ ยิ่งได้เห็นรูปมาคินใส่แว่นตา แชร์ภาพบนเก้าอี้มี background เป็นทะเลก็ตกหัวใจสาวรุ่นป้าระนาว เวลาอยู่กับพี่มารินก็ละมุนละไม เป็นคลิปที่พี่สาวพยายามป้อนนมน้องก็น่ารักมาก เล่นกับน้องไม่ปล่อยให้เหงา พ่อเซนก็เห่อลูกมาก เดี๋ยวกอดเดี๋ยวหอมโมเมนต์ครอบครัวสุขสันต์จริงๆค่ะ คนที่หนึ่ง น้องวินเซนต์ ลูกชายคนแรกของเจ้าแม่คิวปิดเมืองไทย ยังบีกับกรทายาทแสนล้านที่ใกล้จะเป็นพี่ชายไปอีกหนึ่งครอบครัว เพราะเพิ่งจัดงานเฉลยเพศลูกไปเมื่อต้นเดือนกันยาแบบหยกๆ หลังปล่อยให้ เอฟ ซี ลุ้นมานานหลายเดือนว่าท้องสองเป็นหญิงหรือชาย ตอนนี้ได้รู้แล้วว่าเป็นสาวน้อยค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่บีจะแพ้ท้องมาก งานปาร์ตี้น้องคนเล็กเลยยิ่งใหญ่อลังการ ยกเครื่องเล่นพร้อมบ้านลมมาให้หนูๆได้ enjoy มีครอบครัวมีเพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการมาร่วมงานอย่างคับคั่ง น้องยังไม่คลอดก็ได้รับความรักมากขนาดนี้แล้ว ลืมตาดูโลกเมื่อไหร่ คงกวาดใจป้าๆไปอีกเพียบแน่นอนค่ะ